มารับลูกเดินกลับบ้าน บรรยากาศดีค่ะ อากาศดี ถ้ากลางวันร้อน กลางคืนก็จะหนาวมาก อันนี้ก็ขี้แตกกลับบ้าน เดินไปตามทาง เดินไปตามทางดู ต้นยูคาต้นนี้ สวยงาม ทะเลขมอน อากาศดีไม่ค่อยมีมากนะคะ เฮ้ย อันนี้ต้น ต้นงิ้วก็มี ต้นงิ้วหนาม ต้นงิ้วผา แปลกประเทศไทยไม่ค่อยมีแล้วนะต้นงิ้วอะ ต้นงิ้วผาที่ว่ามันเป็นหนามอะ ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าออสเตรเลียยังมีอยู่ค่ะ ออสเตรเลียยังมีอยู่ โอ้อันนี้ก็ ต้นไม้อะไรก็ ทะเลหยุด ซับ ทางก็ลงไม่ได้หรอกทางนี้ลืมไปว่า น้ำใต้อะ รางรถไฟเขายังมี ยังเหลืออยู่ไม่มีปั๊มไม่มีใครมาปั๊มออก น้ำก็ยังมีอยู่ค่ะน้ำ แล้วอันนี้รุ่นใหม่ออกมาสวยงาม มัน อากาศดี เสื้อใส่มาใส่ใส่โทรศัพท์เฉยๆบ้านฝรั่งส่วนมาก ประตูหน้าประตูหลังจะตรงกันนะ บ้านเขาทำ ออกแบบอะไรของเขาก็ไม่รู้ คนไทยเขาถือเนาะประตูหน้าประตูหลังตรงกันน่ะเนาะ แต่ฝรั่งเขาก็ อันนี้แหละ แล้วก็ทำเขาทำเป็นห้องห้องห้องยาวไปนะห้อง แต่เราไปอยู่ไปดูบ้านแอนน่ะ แอนก็ยังบอกว่า เออบ้านเขาอะมีผี บอก บ้าน บ้านนางมีผีแอนน่ะ ลูกลูกสาวไปอยู่ด้วยก็ บอกว่าอยู่ไม่ได้ กลัวผีมาก
Go.
บ้านนางมีผี That can't go there. Still have water. Still have water there.
There.
Yeah. We go under there. Next.
There.
Come on.
ย้อนแสงทางนั้นก็เป็นทิศตะวันตก Let me go first. Move in here. Yeah, thank พัมมันมีน้ำไหมครับดูบรรยากาศอู้ดู ดอกไม้นี่อุ้ยสวยมากเลยค่ะ สวย ดอกกุหลาบก็ยังมีเหลืออยู่ อันนี้มันเป็นว่านไทยนี่แหละแหละว่าน ว่านมงคลหรืออะไรนี่แหละเราจำได้อยู่ ว่านอะไรนะ หอมมากเลยหอม ว่าน ว่านมงคลนี่แหละ แต่ก่อนเป็นป่าเลยค่ะ เอาจะไปขึ้นต้นไม้ทำไมอะลูก เอาไป <laughs> ถ้าอาคีเขาก็จะห่อเป็นถุงให้ ห่อเป็นถุงใส่กลับบ้าน Come on Come on มันปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ Come on ปู่เขาไปใส่ อันนี้มาเหรอ Come on, hurry up. Hi. So beautiful.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Beautiful.
Have flower for long time.
Yeah, my darling.
Oh, thank you.
It's beautiful.
Yeah. เขาให้ดอกไม้ Thank you so much. Thank you.
Hello, beautiful.
<laughs>
<laughs>
Boy.
Bye, darling. Bye.
Yeah. Okay, bye bye. Thank you. <laughs> ใจดีให้ดอกไม้ด้วยเขาเขาเป็นดอกนานนานนะ ดอกได้นานมากเลยเนี่ย Oh my god ทะเลเขาเอ็นดูมันนะ ใครก็เอ็นดูมัน Yes. ก็จะกด ก็จะกดถ่ายรูป มีราคาเดินมารับลูก ใจดี คุณยายใจดีให้ดอกไม้ สวยมาก